มาแล้วนี่ครับโอ้โห มาแล้ว คั่วพริกให้มันหอมนะครับเคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ เมนูปลากดราดพริก สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผมตกปลากดโคตรมัน EP 111 นะครับ วันนี้ก็เดินทางพาท่านผู้ชมมาดูผมตกปลากดครับที่แม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีนะครับ คลิปนี้ครับถ้าได้ตัวนะครับมีเมนูแซ่บๆท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำเมนูตามที่ FC ขอมานะครับ รับรองได้ชมทุกคนแน่นอนครับการตกของผมก็จะใช้ กระป๋องซิ่งนะครับแล้วก็เหยื่อม้ามหมักนะครับม้ามแซ่บแล้วก็จะมีคันเบ็ดด้วยครับแต่ส่วนใหญ่คันเบ็ดผมจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ <laughs> การตกก็จะมีถุงอ่อยครับในถุงอ่อยก็จะมีโครงไก่ริมเลือดนะฮะแล้วก็หินถ่วงลงไปนะครับผมนะครับดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับให้ผมได้ตัวใหญ่ๆนะ หมายแรกจะเจอตัวกันหรือเปล่า โอ้น้ำแรงมาก ว้าวว้าว รีบสับไปหน่อยหรือเปล่า เห็นมันจะช้านะ นี่ไงโอ้ โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไซเว่นหรือเปล่าเนี่ย ได้ดึงสองทีแล้ว <laughs> ว้าวทั้งคู่เลย ไซเว่นหรือเปล่าการตกของผมก็จะตกตามนะครับ ชายหญ้านะครับ ถ้ามีกอไผ่ก็ตก หน้ากอไผ่นะครับหรือว่าต้นไม้ที่ล้มไปในน้ำต้นไม้ใหญ่ๆพุ่มไม้ใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแถวปราจีนก็จะตกตาม ผักตบชวานะหน้าผักตบกอไผ่ แต่แม่น้ำนี่มันไม่มีผักตบนะครับก็หย่อนไปเรื่อยครับ สันนิษฐานตรงไหนว่าจะมีตัวก็แวะ หย่อนไปสัก5 นาที10 นาทีไม่มีตัวก็ขยับไปเลยครับตกบนเรือครับ ถ้าเรือขยับไปได้เรื่อยๆก็ หมายมีให้เลือกเยอะแยะครับ ไม่ต้องแช่นาน EP ที่แล้ว เกือบตาย <laughs> ใครที่ดูแล้ว หรือใครที่ยังไม่ดูไปดูแล้ว กว่าจะเอาเรือลงเรือขึ้นได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยเหนื่อยก็ตกปลาอีก <laughs> สายชิวของแท้ ให้เวลา10 นาทีนะ ไม่มีพี่ไม่รอนะ <laughs> ผมโทรเช็คน้องๆที่อยู่พื้นที่สระบุรีนะครับหลายๆคนนะครับ บอกช่วงเนี้ย ปลาห่างตัวนะครับ กินไม่จัด เหมือนต้นปีหรือปีที่แล้วนะครับแต่ก็พอได้ตัวนะครับแต่ ได้ไม่ ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ไซส์หาผ่านโลค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ไซส์แว้น สงสัยปลาที่อยู่ท้ายน้ำนะ ที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยานะยังสวนขึ้นมาไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> หรือปลาในถิ่นในพื้นที่นะโดนสอยไปหมดแล้ว <laughs> จนบางตัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ตกปลา ขอให้พอได้ตัวก็พอนะครับ ได้มากถือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะเป็นโบนัส <laughs> ได้น้อยพอได้ทำกับข้าวนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าแห้วมันใช้ได้นะครับ <laughs> ให้ตกดีๆมันต้องให้น้ำลงมาอย่างนี้สักเมตรกว่า2 เมตรนะครับ ให้น้ำอยู่ในร่องคลองดีๆครับ ตอนนี้ ถ้าน้ำท่วมไปใน ป่าเยอะๆเงี้ยปลาไม่ออกมากินครับตกยาก ถ้าเราหย่อนเบียดไปมากๆก็ ปลากินก็ติดนะ <laughs> เอาตัวไม่ได้ มาไม่ค่อยเจอจังหวะพอดีเลย ช่วงนี้ <laughs> เหนื่อยทุกทริป <laughs> โน่นครับ นอกจากปลาไม่กิน ยังมี ฝนเข้ามาแจมอีกครับโอ้โหมืดอีกแล้วครับท่านผู้ชมไปครับ ขับเรือหนีฝนกันดีกว่าหนีฝนก่อน มาแล้วปลาตัวแรกอย่าหลุดนะเว้ย โอ้ยเบาแท้ โอ้ ปลาตัวแรก ลูกปลาคังครับ โอ้ย ไม่เอาตัวใหญ่ๆมากินแล้ว ตายแล้ว คังหางแดง โอ้โห กว่าจะเจอปลาตัวแรกก็กลายเป็นเบบีปลาคังอีก เล็กนะครับสำหรับปลาคังต้องปล่อยนะครับ รอปลากดใหญ่ <laughs> โอ้ เหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว เรียบร้อยดี ฝนลงเม็ดแล้ว เม็ดใหญ่ด้วย โอ้โห นึกว่าจะหมดฝนแล้วนะเนี่ยยังมีอีก ขับเรือมาไกลมากแล้ว มาหย่อนหมายแรกโดนเลยครับ สายสวยเลยท่านผู้ชม นึกว่าทริปนี้จะไม่เจอกันแล้วโอ้ย มาแล้วนี่ครับโอ้โหไซส์ก็ เกือบโลครับ9 ขีดถึงโลครับ <laughs> เจอกันจนได้ครับ โอ้ย ปลดเบ็ดก่อน มาจอดหมายแรกนะครับดูสีน้ำครับต่างกันเลยครับผมขับมาโอ้โหน่าจะ ทะลุ20 โลนะครับ <laughs> ขับเพลินไปเรื่อย ขับแบบไม่มีจุดหมายนะครับ ตัว9 ขีดน่าจะได้ครับตัวนี้9 ขีดถึงโลนะครับ อย่างนี้ ได้นับหนึ่งของแท้นะ <laughs> เมื่อกี้มาถึงหย่อนไปถุงอ่อยก็ยังไม่ได้ลงนะถุงอ่อยยังอยู่นี่เลย โอ้นี่ครับ มีตัวมันก็กินนะแต่ว่าอ่อยเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะจะได้ดึงฝูงใหญ่ๆมา ทำไมที่นี่ไม่ชอบปลาน้ำแดงนะ ปลาน้ำใสใช่ไหม ใสมากเลย ดูดิ จะมีไหม หมายนี้ ไม่ใช่มาตัวเดียวแล้วเงียบไม่ได้นะ หงอยมาหลายชั่วโมงเลยหาปลาไม่เจอครับ ลามเชือกไว้นะครับ เดี๋ยวมันดึงตกน้ำแล้วตรงนี้น้ำลึกด้วยงมไม่ได้นะน้ำแรงอีกต่างหาก <laughs> น้ำยังใสเลยครับเนี่ยให้ดูนะครับ ดู ใสมาก เอ๊ะ มันอยู่น้ำใสหรือไงเนี่ย <laughs> นะครับ หมายนี้มีตัวเดียวครับเดี๋ยวย้ายหมายครับ กดน้ำใส จะมีไหม แต่ข้างบนไม่ใสเลยครับตอนนี้ มืดตึ๊บเลย โอ้ โดนไปรอบนึงแล้วโอ้โห จะโดนอีกมั้งเนี่ย ดูทรงแล้วเหมือนจะโดนอีกครับโอ้โห ปลายิ่งหาตัวยากอยู่ มาเจออุปสรรคกับน้องฝนอีกโอ้โห งามไส้เลย มาแล้วก็ต้องสู้นะ <laughs> ไม่สู้ก็ไม่มีคลิป ไม่เอาเยอะหรอก เอา5-6 ตัวพอ แต่ไซส์1บวกนะ <laughs> ไม่ใช่หลอกให้เราดีใจละขับมาตั้งไกล <laughs> มาเจอหมายแรกตัวเดียวไม่ได้นะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห กว่าจะเจอแต่ละตัว ใส่แว่น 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 <laughs> มาปลอบใจกันหน่อยดิ เหงามันนานแล้วเนี่ย โอ้ย กว่าจะหาปลาเจอแต่ละตัวครับ บอกเลยเหนื่อยแล้วครับคลิปนี้ มาอีก มาอีก ก่อนหมดแสงขอโทฟี่ใหญ่ๆหน่อย <laughs> ปลอบใจหน่อย ถ้าไม่ได้โทฟี่ คืนนี้นอนผวาแน่นอน กินคามือเลย โอ้ ติด เอ๊ะ อู้ ไป โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย มาแล้ว เฮ้ย 6-7 ขีดครับ เก็บ เร็วๆ จะหมดแสงแล้ว รีบกินหน่อย พูดปั๊บกินปั๊บเลย ติดตออีกต่างหาก ปลาอยู่ปะเนี่ย โอ้โห แน่นตึ๊บ หนักด้วย ถ้าสับแล้วกระป๋องหลุดมือเนี่ย มีแต่ของหนัก โอ้ย พลาดอีกแล้ว ปลาไม่น่าอยู่แล้วเนี่ย กินโชว์หน่อยจะหมดแสงแล้ว 5:40แล้วครับ เข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็จะมืดเร็วนะครับ แสงเริ่มน้อยแล้ว จริงๆมันมืดกันนี้นะ โทรศัพท์มันปรับแสงให้ครับ <laughs> จริงๆมันใกล้มืดเลยนะ เตรียมไฟไปแล้วครับ ส่วนกลางคืนนะครับ จะถ่ายทำยากนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ ตัวใหญ่ๆจะค่อยถ่ายให้ อุ้ย เวลาคุย ปลามันก็จะกิน พูดถึงไหนแล้วล่ะตอนคืนถ้าได้ปลาใหญ่เดี๋ยวก็ถ่ายให้ชมนะครับ ถ่ายตอนได้ปลานะครับ ตอนตกถ่ายยากนะมันมืด แล้วก็ มาลุยทีตอนเช้ามืดนะงั้นก็เช้าแล้วแต่จะนอนตื่นตอนไหนครับ กินถั่วก่อนจะได้อารมณ์ดี <laughs> ปลาหายาก ฝนลงครับ ยังไม่ทุ่มเลยครับ โอ้โห จะได้ตกไปเนี่ย ดูครับท่านผู้ชม มาแล้วกางร่มหลบฝนก่อน ทั้งฟ้าทั้งฝนเลยครับ โอ้งานหนักอีกแล้ววันนี้ หยุดตอนไหนค่อยเอาไปตกถ้าหยุดดึกก็นอนยาวเลย 2 ชั่วโมงแล้วครับ ฝนยังไม่หยุดเลยแต่เริ่มซาลงแล้วครับ ทั้งฝนทั้งฟ้าเลยแรง โอ้โห ยับเยินเลย เดี๋ยวรอฝนหยุดกันนะครับ ถ้าไม่หยุดก็นอนแล้วตอน3 ทุ่มแล้วเนี่ยง่วงเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้4 ทุ่มกว่านะครับ ฝนยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่เลยครับ คืนนี้คงไม่ได้ตกแล้ว <laughs> โอ้ ตกหนักตั้งแต่เย็นแล้ว แล้วก็ไม่ยอมหยุดด้วย เปียกหมดครับตอนนี้ ดีนะมีเสื้อผ้าสำรองมาครับ งั้นได้นอนหนาวแน่ๆ ก็ คืนนี้ไม่ตกแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปียกอีก มันจะยากนะครับ เสื้อผ้าสำรองไม่มีแล้ว ก็กางร่มนอนอยู่ใต้ต้นกอไผ่เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปลุยกันต่อนะครับ ทริปนี้ไม่ขออะไรมากแล้วครับ <laughs> ถือว่ามาผิดจังหวะนะครับ เจอฝนฟ้าถล่มนะครับ ตกไม่ได้ ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตกอีกสักพักนะครับ ถ้ามีตัวก็ตกไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีตัวก็กลับบ้านดีกว่า ได้ปลาแค่เนี้ย ทำใจยอมรับได้ครับ <laughs> เพราะว่าการตกปลาก็มีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆครับสำหรับคนที่ติดตามผมก็จะเห็นนะครับ แต่ละคลิปมันไม่ได้สวยหรูนะ ขอตัวนอนเอาแรงก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night สว่างแล้วครับ เมื่อคืนนอนกันยาวๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อตอนเช้าครับ ดูที่จะหาตัวเจอไหม ลุยเลยตอนเช้ายังมีตัวไหม ให้เวลา2 ชั่วโมง ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับ8 โมงไม่ดีกลับบ้าน <laughs> ยอมจำนน มาไม่ถูกจังหวะ ฝนฟ้าถล่ม น้ำยังสูงไปนิดนึงครับ ตกยาก เพราะว่าปริมาณน้ำที่สูงครับ มันจะท่วมเข้าไปในป่าหญ้านะครับ ปลามันก็จะเข้าไปอยู่ในป่าหญ้านะ ตกยากครับ ถ้าเราหย่อนไปในป่าก็ติดนะครับ เมื่อวานเสียเบ็ดไป10 กว่าตัวนะ เราดูเช้านี้จะเป็นไง มาลุ้นกัน หาโทฟี่เจอหรือเปล่า ได้ปลาไม่กี่ตัวเลยนะเมื่อวานกลางคืนไม่ได้ตกเลย ฝนลงตั้งแต่เกือบทุ่มนะ จบเกมตกก็ตกนานนาน เดี๋ยวเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะครับ งั้นได้นอนหนาวทั้งคืนแน่ๆ โอ้โห น้ำหนักมีน้ำหนักโอ้โห เอาหลุด 8 โมงแล้วครับ ตอนเช้าก็เหมือนเดิมครับ ปลาหาตัวไม่เจอได้ตัวเล็กๆเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับทริปนี้ครับ บาดเจ็บอีกแล้วครับ <laughs> ดวงไม่ดีหรือฝีมือไม่ถึง
ดวงไม่ดีหรือฝีมือไม่ถึง
<laughs> ไว้แก้ตัว EP หน้าครับไปเดี๋ยวกลับบ้านไปหาทำเมนูแซ่บๆกินดีกว่าครับ ออกทริปที่ไรก็เหนื่อยทุกทีเลย นอกจาก หาปลาไม่ค่อยเจอเหนื่อยแล้ว จะมาเหนื่อยเอา รถขึ้นเนี่ยจมอีกแล้วครับ โอ้ เหนื่อยมากเลย ดิ้นตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ขึ้นเลย โทรขอความช่วยเหลือน้องโด่งนะครับที่อยู่สระบุรีนะครับ ให้น้องโด่งมาดึงขึ้นนะครับ จมเละเทะหมดแล้ว น้าโด่งสระบุรีมาช่วยครับ <laughs> งั้นผมกลับบ้านไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยววินดึงขึ้นครับ วินหน้าครับช่วยได้อย่างดีเลยแต่ผมต้องเก็บเงินต้องติดตั้งไว้นะ <laughs> ติดตั้งใส่รถไว้บ้างแล้ว เราไปไหนคนเดียวจะได้มีตัวช่วยครับ ขอบคุณน้องโด่งสระบุรีนะครับที่มาช่วยขอบคุณมากๆเลยครับนี่งั้นขึ้นไม่ได้แน่ๆงั้นต้องเดินไปหารถไถแน่ๆเลยเนี่ย ดูสภาพ เละเทะ แต่ต้องพักสักพักแล้ววะตกปลากดนี่ คือเหนื่อยแท้ เหนื่อยหลาย ตกปลากดปีนี้ <laughs> โอ้โหดู ดินกระจายขึ้นเต็มเรือเลย เสาได้แล้ว ปลารวมได้เท่านี้แหละครับ นี่ตัวนี้ได้เป็นหน้าเป็นตาหน่อยตัวนึง5 ตัวนะครับ รอดแห้ววุดวิด โอ้โหหาตัวยากครับ มีเพื่อนๆนักตกปลามาลงอีก3 ลำนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ตัวกันครับไม่รู้วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แก้มือใหม่ทริปหน้า ถ้ายังไม่เลิกตกนะ <laughs> ไปครับกลับบ้านดีกว่ามาต่อเมนูแซ่บๆตามที่ FC ขอมานะครับวันนี้ก็ จะนำเสนอเมนู ปลากดราดพริกหรือปลากดสามรสครับนี่ให้น้องเอมทอดปลาอยู่นะครับ ทอดปลากดไว้รอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำราดนะครับน้ำสามรสหรือน้ำราดพริกนะครับมาดูกันตามสูตรของร้านแซ่บในซอยนะครับรับรองแซ่บแน่นอน น้ำมันลงไปครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เราคั่วพริกให้หอมๆ นี่ครับ พริกที่ทำก็มีพริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดนะครับ พริกแห้งนะครับพริกหนูแห้งแล้วก็พริกแดงจินดาแล้วก็ พริกหนูสวนแล้วก็กระเทียมนะครับตามประมาณนี้ครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบนะครับผม คั่วพริกให้หอมนะครับคั่วไฟ อ่อนๆนะครับถึงกลางๆนะครับ น้ำมันนี่ใช้คั่วพริกให้หอมไม่เฉยครับ หอมแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกมาครับ1 กระบวยหรือ1 เสี้ยนะครับ ถ้าผู้ชมที่ดูทางบ้านก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับแต่ว่าต้องปรุงเพิ่มมากกว่าผมนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าในน้ำสต๊อกมันคล้ายๆน้ำแกงจืดนะครับจะมีรสชาตินิดนึงเรามาปรุงเลยครับ ปลา1 ช้อนโต๊ะนะครับมันหอย1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 2 3ช้อนนี่มันไม่ถึงช้อนโต๊ะนะครับ ผมปรุงรสนิดนึง น้ำมะขามนะครับ 1 2ตอนนี้ครับ แป้งข้าวโพดนะครับละลายน้ำเพิ่มความหนืดอีกนิดนึงครับให้มันเหนียวๆ ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งมัน แป้งข้าวเจ้าอะไรก็ได้นะครับผม แต่แป้งข้าวโพดมันไม่คืนตัวนะครับมาแล้วมันเหนียวแล้วมันเหนียวเลย นี่ครับเร่งไฟเลยครับตอนนี้ เคี่ยวไฟกลางๆไว้นะครับให้น้ำมันหนืดนะครับ เวลาน้ำราดจะได้จับกับตัวปลาดีๆนะครับ ให้หนืดอีกนิดนึง หนืดมากหนืดน้อยก็ตามใจชอบนะครับ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ สามรสนะครับผมหรือถ้าใครชอบหวานนำก็ให้หวานนำเปรี้ยวก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยส่วนความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบอีกเช่นเคยครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย เคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับไม่กี่นาทีน้ำก็จะเริ่มงวดแล้วก็เริ่มหนืดครับนี่ครับเริ่มหนืดๆแล้วนะครับ คนชอบหนืดมากๆก็เคี่ยวไปอีกหน่อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับต้นหอมใบโหระพานะแล้วก็พริกแต่งหน้าครับลงไปครับ จะหนืดลงนะ หนืดแล้วครับเนี่ยนะ พอครับปิดแก๊สได้ไปราด นี่มาแล้วครับ เมนูปลากดราดพริกครับผมหรือปลากดสามรสนะครับ จัดให้แล้วครับสำหรับ FC ที่ขอมานะเดี๋ยวขึ้นแถบให้ หอมมากครับมาลุยกัน ต้องรีบกินก่อนลูกค้าเริ่มเข้านะ <laughs> วันนี้ถ่ายเย็นไปหน่อยมาลุย นี่นะ โอ้โห นี่ มา ปลากดราดพริก ครับครับ เปรี้ยว หวานเค็มกำลังดีครับ ท่านผู้ชมดูแล้วไปทำตามนะรับรองแซ่บแน่นอนครับอร่อยครับ ไม่มีปลากดก็ใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับผม ส่วนความเผ็ดนะความเปรี้ยวความเค็มความหวานก็ ปรุงแต่งเอาครับแต่วิธีการทำแบบที่ผมทำให้ดูนะครับรับรองแซ่บแน่นอนครับมาลุยต่อรีบกินรีบไป มา ลุยโอ้โหดูดิ เมนูนี้เหมาะสำหรับกับข้าวนะไม่ใช่กับแกล้มนะ สุดยอดสุดยอด แต่กินโชว์กินอวดสัก3 คำนะ นี่เนื้อผนังท้องเนี่ย กินพร้อมต้นหอมใบโหระพานะ จะหอมมากโอ้โห สุดยอดสุดยอด คลิปนี้ถึงจะได้ปลาน้อยนะครับแต่มีเมนูแซ่บๆท้ายคลิปปลอบใจครับการตกปลาก็เป็นอย่างนี้ครับได้มากบ้างได้น้อยบ้างเกือบแห้วบ้างนะก็เป็นเรื่องปกติของการตกปลาธรรมชาติครับตกปลาแม่น้ำครับเดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับ EP ต่อไปนะอย่าพลาดนะบอกเลยเต็มเรือเต็มเรือเดี๋ยวผมแปะภาพยั่วไว้ก่อนนะเพื่อจะได้หลอกล่อท่านผู้ชมไปดูคลิปหน้าครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับช่องนี้ตกปลามันๆอาหารแซ่บๆแบบนี้ทุกคลิปแน่นอนครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับอยู่โคราชนะผ่านมาโคราชหรือแวะมาเที่ยวโคราชครับแวะมาได้ครับแซ่บในซอยโคราชครับร้านเปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์นะ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมมีเมนูมากมายนะครับไม่ว่าเป็นแจ่วฮ้อนนะจุ่มปลานะครับแล้วก็เมนูปลากดแล้วก็อาหารไทยอีสานอีกมากมายคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมตามไปดูคลิปหน้าด้วยนะโคตรเยอะโคตรเยอะ นี่ครับ มี FC ขาประจำครับ มาที่ร้านอีกแล้วครับ นี่ครับ
ร้านนี้เยี่ยมมากเลยครับ
น้องสมชายครับ วันนี้กินเมนูอะไรครับ
แกงหน่อไม้ปลากด
นี่แกงหน่อไม้ปลากดแต่ปลากดหมดแล้วเหลือแต่หน่อไม้
นะครับ กดหมดแล้วครับ ปรากฏว่ามันไม่เหลือแล้วปรากฏแล้วครับ
นี่ น้องสมชายนี่มาผ่านมาโคราชนะครับ ก็จะแวะประจำนี่เปิดคลิปผมดูด้วยเนี่ยเพิ่งอัพคลิปไปเมื่อกี้เลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ย
ชอบมากเลยครับบรรยากาศ exclusive มากครับ exclusive
น้องชายบอกว่าชอบช่องผมนะว่าตกปลาเสร็จแล้วก็มีเมนูอาหารให้ชมนะครับ <laughs>
ได้ feel ครับได้ feel
น้องสมชายนี่กรุงเทพเนาะแต่มาทำงานแถวอีสานบ่อยถ้าผ่านมาก็ต้องแวะ
ครับ ครับ มาเกือบทุกสัปดาห์ครับแล้วก็ตอนหลังนี่ก็จะเริ่มพาพรรคพวกมา
จาก FC กลายมาเป็นลูกค้าร้านแซ่บแล้ว
ถูกต้องครับผม
นี่แล้วมาทีไรก็สั่ง แต่เมนูเนี่ยนะ
ทานเมนูเดียว
ผมบอกว่าให้สั่งเมนูอื่นมาก็ไม่ยอมสั่งนะครับ นอกจากมีคนมาหลายคนนะครับ เมนูที่ละ
จงรักภักดีกับเมนูนี้ครับเพราะว่าเดินทางมาทั่วประเทศแล้วเมนู แกงหน่อไม้ปลากด เยี่ยมสุด
นี่นะ FC ดูแล้วนะ คนที่อยู่โคราชนะยังไม่รู้จักร้านแซ่บในซอยหรือว่ามาเที่ยวโคราชหรือผ่านมาโคราชแวะมาได้นะครับผมเมนูที่ร้านเยอะมากครับเนี่ย200 เมนูนะครับ สั่งเนี่ยเมนูเดียวเนี่ยโอ้โหดูดอะเมนูผม200 เมนูอะดู สั่งแต่ ปลากดแกงหน่อไม้นะแกงแบบพริกแกงนะ นี่ครับโอเค ขอบคุณมากครับให้ดูคลิปให้จบก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน <laughs> โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับผม
โอ้โห